ครับผมเพื่อนๆครับเมื่อเรานะครับใช้งานรถผ่านไปเป็นระยะเวลานานนะครับเราจึงจำเป็นจะต้องทำการปรับตั้งชุดคลัตช์นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำการปรับตั้งชุดคลัตช์นะครับ เรามาดูตำแหน่งที่เราจะต้องทำการปรับตั้งและก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับน็อตปรับตั้งคลัตช์ของยามาฮ่าจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดทุกรุ่นเลยนะครับน็อตปรับตั้งคลัตช์เท้าอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์10กับไขควงแฉกนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ รถยามาฮ่าอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ตระกูลเมดร้อยนะครับเมดร้อยเมดนางพญาขึ้นมาครับเบลร้อยเบลอาร์นะครับ เบลอาร์บ่มีเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับเบลอาร์เป็นคลัตช์กึ่งสปอร์ตนะครับ นะครับ ฟินเฟิร์นอะไรทั้งหมดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับทีนี้นะครับวันนี้นะครับคลัตช์ของรถคันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆมันจะไม่มีระยะฟรีเลยนะครับระยะฟรีมันจะน้อยนะครับแต่ถ้าเราดูดีๆตรงนี้นะครับที่เราเห็นระยะฟรี มันฟรีเพราะอะไรเอ่ยนะครับคันเกียร์ นะครับคันเกียร์นะครับคันเกียร์มันขยับได้ครับแต่ว่าแกนเกียร์มันไม่ขยับเลยนะครับอันนี้ เราจะมองเป็นว่ารถมีระยะฟรีของคลัตช์ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้คันเกียร์มันอยู่ที่ แกนเกียร์อยู่ที่เดิมแต่ว่าคันเกียร์มันขยับได้นะครับเห็นไหมนะครับมันกลายเป็นรถคลัตช์สูงนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเดี๋ยว เราเข้าไปสู่เนื้อหาของทฤษฎีกันสักนิดนึงก่อนที่เรานะครับจะมาทำการปรับตั้งคลัตช์แล้วก็วิธีการปรับตั้งคลัตช์นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทีนี้เราก็เข้ามาสู่เนื้อหาของทฤษฎีนะครับภาคเขียนอีกแล้วภาคปฏิบัติค่อยว่ากันพี่น้องนะครับเอานะครับมาเรียนรู้มาทำความเข้าใจกันนิดนึงสำหรับรถคันนี้นะครับที่ผมได้บอกไปว่านะครับรถมีอาการคลัตช์ยันนะครับคลัตช์ยันนะครับคลัตช์ยันนะครับ คลัตช์ยันนะครับ ไม่หันอากาศนอนหนูนะครับคลัตช์ยันหรือว่าชิดนะครับหรือว่าชิดนะครับใช้คำว่าชิดนะครับคลัตช์ชิดนะครับ คลัตช์ยันคลัตช์ชิดนะครับมันมีผลนะครับผลก็คือนะครับถ้าคลัตช์ยันคลัตช์ชิดเวลาเรากดคันสตาร์ทจะมีอาการคันสตาร์ทวืดคล้ายๆกับอาการ one way ลื่นนะครับแล้วก็ถ้าคลัตช์ยันคลัตช์ชิดมากเกินไปนะครับ จะทำให้เกิดอาการคลัตช์ลื่นแล้วก็คลัตช์ไหม้ได้ในที่สุดนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะถ้าคลัตช์ยันเนี่ย นะครับถ้าคลัตช์ยันเรากดคันสตาร์ทมันจะลื่นอยู่แล้วนะครับมันจะลื่นอยู่แล้วนะครับ มันจะลื่นเหมือนกับเราบีบคลัตช์หรือว่าเรากดคลัตช์แช่ไว้นะครับมันจะหนืดๆลื่นๆลงไปคลัตช์คันสตาร์ทไม่เกาะนั่นเองนะครับแต่ถ้าคลัตช์ชิดตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับคลัตช์ชิดนะครับถ้าคลัตช์ชิดเมื่อไหร่ที่นะครับ เครื่องยนต์ร้อนนะครับเมื่อไหร่ที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับไอ้คำว่าชิดตรงนี้นะครับ วัตถุที่เป็นเหล็กนะครับมันจะขยายตัวมันจะกลายเป็นคลัตช์ยันในช่วงเครื่องร้อนนะครับมัน มีโอกาสที่คลัตช์จะลื่นในจังหวะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับเมื่อเราพูดถึงยามาฮ่านะครับ รถยามาฮ่าจะใช้เป็นนะครับแกนกระทุ้งนะครับรถยามาฮ่าจะใช้เป็นแกนกระทุ้งนะเป็นแกนกระทุ้งมีลูกปืนนะครับแล้วก็แกนกระทุ้งนะครับ ตรงนี้ผมขีดยาวเหลือเกินนะครับขีดยาวๆไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแกนกระทุ้งคลัตช์ของยามาฮ่าจะมีเม็ดลูกปืนอยู่ตรงกลางนะครับ จะมีเม็ดลูกปืนอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้แกนท่อนในนะครับแกนท่อนในแล้วก็แกนท่อนที่จะไปยันกันกับเสื้อคลัตช์นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับ โดยปกติแล้วสมมุติว่าตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจะมีระยะห่างประมาณนึงนะครับเพื่อนๆนะครับจะมีระยะห่างอยู่ประมาณนึงกับชามคลัตช์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชามคลัตช์ตัวนอกนะครับชามคลัตช์ตัวนอกนะครับ สมมุติว่าเป็นชามคลัตช์ตัวนอกนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากดคลัตช์ตรงนี้ก็จะไปกระทุ้งให้ตัวนี้ถอยหลังออกไปนะครับให้ชามคลัตช์ตัวนอกถอยหลังออกไปนะครับเพื่อนๆนะครับชามคลัตช์ตัวนอกเดี๋ยวขอยืมของ M/ Exciter ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ชุดนี้นะครับนี่มันจะมีแกนกระทุ้งอยู่เห็นไหมนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีแกนกระทุ้งอยู่นะครับ เมื่อเรากดคลัตช์ปั๊บตัวนี้มันจะถอยหลังออกไปนะครับตัวนี้มันจะถอยหลังออกไปนะครับทำให้คลัตช์ของเราจากนั่นเองนะครับเมื่อคลัตช์จากเราก็จะเข้าเกียร์ได้ง่ายนะครับเพื่อนๆทีนี้ เมื่อเราใช้งานนานไปนะครับเมื่อเราใช้งานนานไปนะครับ ไอ้เจ้าแผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์ทั้งหลายแหละตรงนี้นะครับไอ้เจ้าแผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์เนี่ยนะครับมันสึกหรอมันบางลงนะครับมันสึกหรอมันบางลงรวมจนถึงนะครับชุดกลไกกดนะครับชุดกลไกกดคลัตช์พวกนี้นะครับมันสึกหรอลงนะครับพอมันสึกหรอลงปั๊บนะครับสิ่งที่จะตามมานะครับเพื่อนๆสิ่งที่จะตามมาก็คือ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ชามตัวนี้มันจะชิดเข้ามานะครับมันจะชิดเข้ามานะครับมันจะชิดเข้ามาหาแกนกระทุ้งนะครับมันจะมาชนกันกับแกนกระทุ้งเลยนะครับพอมันมาชนกันกับแกนกระทุ้งเป็นไงบ้างครับทีนี้ นะครับก็เกิดเป็นอาการคลัตช์ลื่นนะครับก็เกิดเป็นอาการคลัตช์ลื่นคลัตช์ชิดนะครับถ้ามันชิดกันเวลามันร้อนนะครับเหล็กพวกนี้มันจะขยายตัวนะครับมันจะกลายเป็นคลัตช์ยันนะครับเหล็กพวกนี้มันจะขยายตัวได้นะครับ พอมันขยายตัวมันก็จะกลายเป็นคลัตช์ยันนะครับพอคลัตช์ยันแล้วก็เกิดเป็นอาการคลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้ในที่สุดนั่นเองนะครับเราจึงจำเป็นนะครับจะต้องทำการ นะครับปรับตั้งให้ตรงนี้มันมีระยะห่างนะครับให้ตรงนี้มันมีระยะห่างนะครับระหว่าง แกนกระทุ้งนะครับระหว่างแกนกระทุ้งนะครับ ยกแข้งเครื่องมาเลยแล้วกัน ระหว่างแกนกระทุ้งนะครับกับชุด ชามคลัตช์ตัวนอกเราจะต้องตั้งให้มันมีระยะห่างนะครับถ้า ไม่มีระยะห่างนะครับกระจายจะกลายเป็นคลัตช์ยันในที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับเพื่อเป็นการชดเชยความสึกหรอของชิ้นส่วนของแผ่นคลัตช์ของชามคลัตช์ที่สึกหรอลงไปนะครับเราจึงจำเป็นจะต้อง ทำการปรับตั้งคลัตช์ใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับของรถตระกูลยามาฮ่านะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดู หน้างานจริงครับไปดูหน้างานจริงกันเลยครับเพื่อนๆไปตั้งเลย ครับผมเพื่อนๆครับทีนี้เราก็มาอยู่ที่หน้างานจริงนะครับถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดูดีๆตรงนี้นะครับจะเป็นอาการ ของคันเกียร์หรือว่า คันเกียร์กับแกนเกียร์มันสึกนะครับมันสึกนะครับ ฟันเฟืองมันสึกมันก็เลยกลายเป็นมีระยะฟรีตรงนี้ไม่ใช่ระยะฟรีคลัตช์นะครับเพื่อนๆระยะฟรีคลัตช์เราต้องกดลงไปอีกเห็นไหมระยะฟรีคลัตช์มันน้อยครับ ระยะฟรีคลัตช์มันน้อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ารถคันนี้นะครับแผ่นคลัตช์มันสึกนะครับคลัตช์มันชิดนะครับคลัตช์มันชิดเกินไปนะครับมันจะมีปัญหา เมื่อเครื่องยนต์ของเราร้อนนะครับมันจะกลายเป็นอาการคลัตช์ลื่นเมื่อเครื่องยนต์ร้อนนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับการที่เราจะทำการปรับตั้งคลัตช์นะครับเราจะต้องนะครับระยะฟรีคลัตช์จะต้องมีอยู่ประมาณเกือบ1 นิ้วนะครับ1 นิ้วหรือ1ข้อมือนะครับ1ข้อมือนะครับ ประมาณ1ข้อมือนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการปรับตั้งก็เป็นประแจเบอร์10นะครับเป็นประแจเบอร์10นะครับ นะครับขอแนะนำให้เป็นประแจเบอร์10นะครับตรงนี้นะครับ วิธีการที่เราจะทำการปรับตั้งคลัตช์ก็คลายน็อตเบอร์10ออกก่อนนะครับโอ้หัวแน่นเดี๋ยวพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขอ เหมือนยังไม่เคยตั้งสักทีนะครับเพื่อนๆนะครับ คลายออกแล้วนะครับคลายออกแล้วนะครับผมคลายหลายๆเกลียวเลยนะครับทีนี้ก็ใช้ไขควงแฉกนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองขันเข้าไปนะครับขันเข้าไปมันจะชิดนะครับถ้าเรายิ่งขันเข้าไปมันก็จะยิ่งชิดนะครับมันจะยิ่งไม่มีระยะฟรีเลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราขันเข้ามันจะเป็นคลัตช์สูงคลัตช์ยันนะครับให้เรานะครับ บอกอีกทีนะครับชัดๆนะครับถ้าเราขัน ไขควงแฉกเข้านะครับถ้าขันเข้ามันจะกลายเป็นคลัตช์สูงคลัตช์ยันนะครับเราจำเป็นจะต้องขันเข้าไปให้สุดแล้วก็คลายออกประมาณ 1-2 เหลี่ยมน็อตนะครับเพื่อนๆอันนี้เทคนิคง่ายๆนะครับ อันนี้สุดแล้วนะครับสุดแล้วแทบจะไม่มีระยะฟรีเลยนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะทำการคลายออกประมาณ 1-2 เหลี่ยมน็อตย้ำอีกรอบนะครับขันเข้าไปสุดนะครับแล้วก็คลายออกประมาณ1เหลี่ยมน็อตนะครับ1เหลี่ยมน็อตถึง1เหลี่ยมน็อตครึ่งนะครับเพื่อนดูดีๆ1เหลี่ยมน็อตนะครับ นี่1เหลี่ยมน็อต1เหลี่ยมน็อตครึ่งนะครับ เห็นไหมคลัตช์ก็จะมีระยะฟรีเยอะนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับก็ล็อกได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือวิธีการปรับตั้งคลัตช์นะครับ เพื่อนๆคิดว่าตั้งยากหรือตั้งง่ายนะครับเอาผมย้ำให้อีกหนึ่งรอบนะครับ คลายน็อตเบอร์10นะครับการปรับตั้งคลัตช์นะครับคลายน็อตเบอร์10ออกนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ หมุนสกรูเข้าไปให้สุดนะครับหมุนเข้าไปให้สุดนะครับพอหมุนเข้าไปสุดปั๊บมันจะกลายเป็นคลัตช์สูงนะครับคลัตช์สูงเราไม่เอานะครับคลัตช์สูงคลัตช์ชิดเราไม่เอานะครับขันเข้าไปสุดปั๊บให้คลายออกประมาณ1เหลี่ยมน็อตถึง1เหลี่ยมน็อตครึ่งนะครับ นี่นะครับก็คลายไปปั๊บนะครับ ประมาณ1เหลี่ยมน็อตครึ่งแล้วก็ทำการ เช็คนะครับว่ามีระยะฟรีตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับใครชอบ ชิดชอบสูงก็ตั้งเอาเลยตามใจชอบเลยนะครับทีนี้ก็ทำการล็อกน็อตเบอร์10นะครับเพื่อนๆนะครับขันเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำการล็อกนะครับ นี่นะครับคลัตช์ต้องมีระยะฟรีประมาณ1ข้อมือนะครับเพื่อนๆ1ข้อมือนะ นี่ก็เป็นเทคนิคการปรับตั้งคลัตช์ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ล็อกเลย นะครับนี่ก็เป็นการปรับตั้งคลัตช์เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วก็นะครับผมตอบคำถามเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าทำไมนะครับเวลาที่เรานะครับทำไมเวลาที่เราทำการปรับตั้งคลัตช์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราทำไมไม่สามารถปรับตั้งให้ข้างหลังมันชิดได้นะครับ ตรงนี้ก็คือมันเป็นความสึกหรอของชุดลูกปืนกดคลัตช์นะครับเพื่อนๆมันเป็นความสึกหรอของลูกปืนกดคลัตช์นะครับ จริงๆแล้วเขาออกแบบมาให้เราคล้ายๆกับว่าเวลาเราเข้าเกียร์ด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้บ่อยเขาเลยออกแบบมาให้ด้านหน้าชิดเพื่อที่จะให้คลัตช์มันจากเร็วแล้วก็สามารถเข้าเกียร์ได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับเทคนิคและก็วิธีการปรับตั้งคลัตช์ของ Yamaha Spark 135 นะครับเพื่อนๆ